คนป่วยที่โรงพยาบาลนครพนมมีเยอะมากครับ
อืม
ต่อคิวกันเยอะมาก
ครับ
แล้วเครื่องมือทางการแพทย์เรา ก็ขาดเรามีแค่ตึก
ใช่
แต่เครื่องมือเรามันไม่ค่อยมี
ใช่
รวมถึงเตียง ICU เด็กที่เราเห็นเตียง ICU เด็กเตียง ICU ของ ผู้ป่วยที่โตแล้ว
ครับ
เครื่องอัลตราซาวด์ ของฝั่งลาวก็ไม่มีอะไรเงี้ยมันขาดอยู่หลายตัว
อืม
มันรวมเงินทั้งหมดเป็นประมาณ18 ล้าน
18 ล้าน
ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะผมจะช่วยยังไงเขาได้บ้าง
ครับ
แล้วเราเคยว่ายน้ำมา มันเป็นวิธีการที่เอ้ยตอนนั้นเราช่วยเขาได้ นะช่วยศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ทะเลหายากได้นะ
ครับ
งั้นเรา ว่ายน้ำอีกแล้วกัน
อืม อืม
แต่ครั้งนี้จะเป็นการว่ายข้ามโขง
โอ้โฮ
แต่การว่ายข้ามโขงเฉยๆเนี่ยระยะทางจริงๆอ่ะมันอยู่ที่ประมาณ เต็มที่คือประมาณไม่เกิน3 กิโล
ครับ
แต่เราอยากจะ การว่ายทั้งทีเราไม่ได้อยากจะ
อืม
เราอยากจะช่วยให้มันได้มากที่สุดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องมือทางการแพทย์ที่เราขาดจริงๆรวมถึงเฮ้ย นครพนมกับท่าแขกเนี่ยมีสิ่งดีงามและสิ่งสวยงามอยู่มากมายเลยนะ
ใช่
งั้นเราว่ายไปจุดที่มันเป็นเหมือนกับ แลนด์มาร์ค
อา
ที่เราอยากให้คนที่มาเชียร์วันนั้นน่ะ
ครับ
เขาได้รู้ว่า ลานพระศรีสัตนคราช
อาๆ
คือแลนด์มาร์คของนครพนม
ครับ
แล้วยังมีพระธาตุศรีโคตบองที่เป็นเหมือนกับพระธาตุคู่กันมากับพระธาตุพนมแต่อยู่ทางฝั่งลาว
ใช่ ครับ
แต่มันอยู่ไกลไปหน่อย
อืมๆๆๆ ครับ
ก็เลย โอเคงั้นเราจะว่ายไปที่
อืม
พระธาตุศรีโคตบองไปขึ้นที่นั่นเพื่อที่จะมาทำเพื่อคุณหมอคุณพยาบาล
ครับ
บุคลากรทางการแพทย์ทั้งสองฝั่ง
อืม อืมๆ
ซึ่งปกติ ทั้งไทยและลาวเขาช่วยกันอยู่แล้วแต่ครั้งนี้ถ้าเราแบ่งเบาได้ทั้งสองฝั่ง
อา
คุณหมอคุณพยาบาลจะทำงานได้เต็มที่มากขึ้น
อืม
คนนครพนมคนลาวรวมถึงนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวทั้งสองฝั่ง
ครับ
จะได้ประโยชน์
อืม
จาก กิจกรรมเล็กๆของผมในครั้งนี้ โอเคมันเป็นไปได้ แต่ ร่างกายคุณความฟิตคุณต้องพร้อมนะ
ครับ
ต้องถึงนะเพราะว่ามันจะมีเรื่องของ
อืม
กระแสน้ำมีเรื่องของ
ใช่
น้ำจืดมันก็อาจจะ ตัวมันจะหนักกว่าทะเลตัวมันจะไม่ลอยเท่าทะเลแต่
อ๋อเหรอฮะ ครับ
ในช่วงที่เราว่ายคือวันที่22ตุลาเนี่ย
อืม
ชาวบ้านเขาจะดูไปแล้วว่าอ๋อมันเป็นช่วงปลายมรสุมแล้ว แล้วกระแสน้ำจะช่วยผม
อ๋อ
ดังนั้น มันมีโอกาสที่จะโอเคระยะทางมันไกลเพราะว่าเราว่ายทั้งไปและกลับ
อ๋อ ครับ
แต่ด้วยกระแสน้ำช่วยรวมถึง การฟิตซ้อมของเรา แล้วกำลังใจของทุกคนรวมถึงความสำคัญที่ เราว่ายทำไม
อืม
อันเนี้ยผมเชื่อว่าจะทำให้การว่ายครั้งนี้มันสำเร็จได้
หนักหนาชนิดที่หลายคนเขาบอกว่าเกินขีดจำกัดของความเป็นมนุษย์ซะด้วยซ้ำนะโน่
ไม่หรอกครับ
อืม
ไม่หรอกครับ
ครับ
มีคนอังกฤษครับชื่อว่าลอส เขาเพิ่งว่ายรอบเกาะอังกฤษ
อืม
ใหญ่กว่าผมเยอะเลยฮะ
อืม
นั่นเขาก็ว่ายเพื่อปลุกจิตสำนึกเพื่อกระตุ้น
ครับ อืม
คนประเทศเขาเหมือนกัน
อืมอืมอืม
มีคนที่ทำได้เยอะครับ
อา
อันนี้เรามีแม่น้ำโขงฮะ
อา
แล้วเราก็มองว่าประเทศเรามีแม่น้ำหลายสาย
ครับ
ถ้าเราการว่ายครั้งนี้ทั้งได้ช่วยคุณหมอคุณพยาบาลและได้ช่วยกัน
อืม
กระตุ้นจิตสำนึกให้ทุกคนช่วยกันดูแลแม่น้ำตั้งแต่ต้นน้ำ
อืม
ไปจนถึงปลายน้ำมันจะช่วยทะเลได้ด้วย
ครับ
ถ้าผมพูดเฉยๆผมพูดมาแล้วครับ
อืม
ไม่มีคนฟัง
ใช่
ผมเล่นคอนเสิร์ตแล้วครับ
ใช่
ไม่มีคนฟัง
ใช่
แต่พอว่ายน้ำเนี่ยฮะ ถึงมีคนมาถามผม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นถามด้วยความห่วงใย
ครับ
หรือด่าผมว่ามึงว่ายทำไม
อืม
นี่แหละ ถึงจะได้บอก
การกระทำที่ดีที่สุดก็คือทำให้เขาเห็นพูดแล้วเขาไม่ฟังหรอก
คือ ผมเชื่อว่าคนพูดมีเยอะแล้วครับ
อืม
ทั้งคนพูดและคนพิมพ์
ครับ อืม
แล้วโลกเราดีขึ้นได้ไหมผมถามพี่เลจริงๆพี่เลอยู่วงการมานาน
ครับ
พี่เลทำสื่อมานาน
อืม
ผมไม่ได้ว่านะ แต่พี่เลครับ เรารู้จักคนบ้านเราดี
อืม
พี่เลก็รู้ว่า พวกเรา เวลาเราอ่านเนี่ยเราจะอ่านหัวข้อข่าวก่
ใช่
อนที่จะอ่านรายละเอียด
ใช่
แต่ถ้าหัวข้อข่าวที่พวกเราลง
ครับ
โตโน่ เหนื่อยจังผมดังอีกแล้ว
อืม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  อืม
ลงไปแบบนั้น
คุณก็ถูกด่า
ไม่ใช่ฮะความสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่าผมก็ถูกด่า
อืม
แต่ความสำคัญคือ สังคมเราได้อะไร
อืม
นอกจากความเกลียดชัง
อืม อืม
คนรู้ไหม ว่าเฮ้ย ระบบนิเวศบ้านเรากำลังจะพังนะ
ครับ
ไอ้โง่เนี่ยไอ้บ้าเนี่ย
อืม
มึงว่ายน้ำทำไมวะ
อืม
เขารู้ไหม
อืมอืม
นอกจาก โอ้เหนื่อยจังผมดังอีกแล้ว
อืม มันอยู่ในใจใช่ไหมโตโน่
ผมไม่ได้เจ็บปวดเลย
อืม
กับคนที่จะไม่เข้าใจผม
ครับ
แต่ผมเจ็บปวด
อืม
ที่ถ้าเกิดว่าเราไม่ช่วยกันแก้ตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นจิตสำนึกของทุกๆคน
อืมๆๆๆ อืม
แล้วก็ไม่ช่วยกันลงมือทำ คำว่ารักที่เราได้ยินกันมาตั้งแต่เด็ก
อืม
จนผมโตว่าเรารักประเทศชาติเรารักลูกหลาน
อืม ครับ
เราห่วงอนาคตของเขา มันไม่จริงพี่
อืม
ถ้าคุณรัก คุณลงมือทำให้เขาเห็น
อืม
ทำอะไรที่ดีช่วยกันทำ
ครับ
ทำออกมาให้เด็กๆเห็น
อืม
ว่าทำแล้วมันได้อะไรทำทำไม
อืม
แต่พูด ผมคิดว่า เราพูดกันพอแล้ว
อืม
ขอโทษนะครับถ้า กิริยาของผมอาจจะดู ไม่ถูกใจ
อืม
หรือไม่ต้องตา แต่มันเป็นความรู้สึก
อืม
ของผมจริงๆที่มันไม่ได้ที่ผมจำเป็นต้องคุยกันตรงๆอะฮะผมคิดว่าเราอ้อมด้วย
อืม ครับ
เดี๋ยวจะดูไม่ดี
อืมๆ
เอ้ยเดี๋ยวจะเป็นกระแส
อืม
แต่ในเมื่อยังไงยังไงก็เป็นกระแส
ครับ อืม
เราคุยกันตรงๆเถอะครับเราลองช่วยเปิดใจ
อืม
ฟังกันสักนิด
ครับ
แล้วก็ลองช่วยกัน ถ้าคนที่รักผม
อืม
ผมขอบคุณที่ฟังผมถ้าคนที่เกลียดผม เขาก็มาฟังผมอยู่แหละแต่เขาก็อาจจะด่าแต่ลองฟัง สิ่งที่ผมจะสื่อจริงๆดูว่า
อืม
สิ่งแวดล้อมพวกนี้ หรือสิ่งที่คุณหมอคุณพยาบาลเขาจะได้รับ
อืม
พวกเรา ได้ประโยชน์กันทุกคนไหม
ครับ
ผมยินดีที่จะ ทำผมยินดีที่จะอธิบายครับถึงแม้ว่าผมยอมรับว่า
อืม
ผมเหนื่อยมากกว่าว่ายอีก
โกรธไหมเวลาเขาด่าคุณใน Twitter
ไม่ฮะ ไม่ฮะ
หรือว่าขึ้นเทรนด์ Twitter เห็นโตโน่พูดน้อยใจแล้วว่าแบบโอ้โห
ไม่แต่ เสียใจนะมันมีเสียใจบ้างนะฮะแต่ว่า
อ่านไหม
เห็นมันจะไม่เห็นได้ยังไงผมก็ไม่ได้ตาบอด
อืม อ่า
พี่เลผมคิดว่าเราเป็นประเทศที่ ไม่แพ้ชาติไหนในโลกครับ
ครับ
กับเรื่องของการพิมพ์ในอีกมุมหนึ่ง คนที่ผมเห็นต่อหน้าคนที่ผมไปเดินห้างผมไปซ้อมเสร็จผมเดินมาโตโน่ไหว้ให้สำเร็จนะครับ
ใช่ ใช่
ผมไปกินข้าวโตโน่พี่เชียร์อยู่นะ สู้นะ น้องๆเด็กเสิร์ฟพี่คะหนูเป็นคนลาว
ครับ
ขอบคุณนะคะที่มาไหว้ เอ๊ะ
อืม
ผมจะต้องทำยังไงฮะ
ครับ
ผมต้องไปเอาคำที่
อืม
ผมไม่รู้จักเขาเลยผมไม่รู้จักเขาเลยแล้วเขาก็ไม่ได้ศึกษามาอย่างดีด้วยว่าผมทำไปเพื่ออะไร
ครับ
แล้วผมจะเอาคำพวกนั้นมาทำให้จิตใจผมมัน โอเคกูเลิกไหว้แล้ว
อืม
ไม่ต้องมาสัมภาษณ์ผมเอาเวลาสัมภาษณ์เนี่ย
ไปซ้อมดีกว่าอืม
ไปเล่นคอนเสิร์ตไหม ผมได้ตังค์
ใช่
ละครติดต่อผมมาเต็มเลยผมไม่รับเพราะว่าผมจริงๆเดือนนี้เป็นเดือนที่ผมจะได้หยุดพัก
อืม ครับ
แต่ว่า ผมเห็นว่ามันมีสิ่งที่มันมีค่ามากกว่าตัวของผมเอง
อืม
แล้วผมจะเอาคอมเมนต์เหล่านั้นที่พี่เลถามผมมา
อืม
เอามาใส่ใจผมหรือผมจะเอาแววตาที่ผมเห็นกับตาผม น้ำเสียงที่เขาพูดกับผมโตโน่
อืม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 
สู้ๆนะพี่จะรอเชียร์
อืม ครับ
โน่ทำต่อนะอย่าหยุดนะไหว้ให้สำเร็จ
อืม
ผมควรจะเอาอะไร มาใส่เข้าไปในใจของผม เอาใส่เข้าไปในหัวไหล่ของผมตอนที่มันว่ายตอนที่มันเจ็บ
อืม อืม
อะไรคือสิ่งที่ผมควรจะนึก
ครับ แววตาเหล่านั้นแหละ
ใช่ฮะ
สมมุติถ้าเป็นไม่ใช่ hate speech นะฮะ hate speech คือทำอะไรเราไม่ได้ hate speech ไม่มีประโยชน์แน่
ครับ
ด่าเพื่อด่าด่าเพื่อสะใจแต่สำหรับคนที่เป็นห่วงใยโตโน่เนี่ยครับสมมติหน้ามรสุมด้วยนะ
ครับ
ว่ายน้ำข้ามไปทีมงานนี่เป็นยังไงบ้าง
ครับ
ความอันตรายแค่ไหนจะตอบแทนความห่วงใยเหล่านั้นด้วยเหตุผลประเภทไหนครับ
ครับ การไหว้ครั้งนี้เนี่ย เราประชุมกันมา หลายที
ครับ
มีการวางแผนมาอย่างดี
อืม
ไม่ว่ามันจะยากหรือง่ายผมต้องบอกกับทุกคนว่า มันไม่ใช่ที่นึกอยากจะไปไหว้ก็ไปไหว้นะครับ
อืม
การว่ายในทะเลการว่ายเขาเรียกว่ากีฬาประเภท
อืม
Open Water เนี่ย
ครับ
บางคนยังไม่ทราบเลยว่า ในตามกฎคุณต้องมีบุย
ใช่
บุยคืออุปกรณ์ช่วยชีวิตฉุกเฉิน
ใช่
คุณต้องมี การฟิตซ้อมมาอย่างดีคุณต้องมีการศึกษากระแสน้ำ
ครับ
เป็นสิ่งที่เราทำหมดเลย
ครับ
แต่เพียงแค่ เพื่อนๆอาจจะยังไม่ทราบ
อ่าใช่
ก็เลยเป็นห่วง เราก็เลยต้องอธิบายว่านี่มันเป็นอย่างนี้นะ
ครับ
เราได้สอบถามคนพื้นที่
อืมอืมอืม
สอบถามหน่วยงาน
ครับ
ว่าในช่วงปลายเดือนตุลาเนี่ยอากาศเป็นยังไง
อ่า
กระแสน้ำเป็นยังไง
อ่า
พอเราทราบแล้วเราถึงเอามาทำ
ครับ
ว่าอ๋อมันเป็นไปได้แต่ ทำไมผมไม่บอกว่าสบายมากครับปลอดภัย ที่ผมไม่พูดเพราะหนึ่งผมเป็นคนที่ถ้าผมพูดแล้วผมทำ
อืม อืม
ผมต้องมั่นใจจริงๆ
แต่มันปลอดภัยสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับโตโน่ถามด้วยความรักและเป็นห่วงสำหรับแฟนๆคุณนะสำหรับตัวพี่ด้วย
ว่า ถ้าสำหรับ ที่เรา คุยประชุมกันมารวมถึงเริ่มซ้อมนะฮะ 100%
100%
ถ้าวิธีการ safety นะ
ครับ
หมายถึงทีมที่ฝึกด้วยกันมาไม่ว่าจะเป็นทีมคายัก
อืม
ทีมเจ็ตสกีของเรา
อ๋อ
นะฮะผมย้ำนะฮะ ทีมเจ็ตสกีของเราที่ไม่ได้
ไม่เดือดร้อนใคร
ไปรบกวน
อา
พี่ๆกู้ภัยรบกวนคุณหมอคุณพยาบาล
อาๆอย่างที่เขาเป็นห่วงกัน
อย่าเข้าใจผิดนะฮะใช่ครับ
อา คือทีมของทีมรักหรือทีมของโตโน่หมดเลย
ใช่เก็บทีมของเก็บรักทีมของ One Man the Sea จนมาเป็น One Man the River
ไม่ต้องห่วงว่าจะไปใช้ทรัพยากรคนนู้นคนนี้คนนั้นไม่ต้องห่วงเราเตรียมพร้อมของเราไว้เรียบร้อยแล้วเงินทุนของเราด้วย
ใช่ฮะ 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 งบของเราใช่ฮะ
หมดไปเป็นล้านด้วย
ครับโครงการนี้ เป็นเงินส่วนตัวของผม
ครับ
รวมกับเงินของผู้ใหญ่ใจดี ที่เขาอยากมาช่วย
มันมีคำหนึ่งที่พี่ติดค้างนะครับขออนุญาตถาม สำหรับพี่มันคือคำที่ทิ่มแทงแล้ว มันบาดใจมากนะครับโตโน่ เวลาเราทำอะไรสิ่งดีๆแล้วมีคนมาพูดว่า นักบุญเงินคนอื่นนะฮะโตโน่คุณรู้สึกยังไงบ้างรู้สึกยังไงกับชุดคำที่ทำลายเราขนาดนี้
ครับ สำหรับผมผมไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องของการทำลายเลยครับ
ครับ อืม
ผมไม่ได้มองเลยเพราะว่า เหมือนกับเวลาเราเอาซองผ้าป่าไปให้คนนะฮะ
อืม
มันคือการช่วยกัน
ครับ
มาชวนกันช่วย
อา
แต่ผมไม่ได้มาชวนแบบ พี่ๆมาช่วยกัน
อืมอืม
ขอเงินหน่อยพี่
อือๆๆๆๆ
ผมมาบอกว่าพี่เดี๋ยวผมจะว่ายน้ำมาช่วยกันแค่นั้นเองผมพยายามใช้กิจกรรม
อา อาๆๆๆ
ใช้ ชื่อเสียงที่ผม พอจะมีบ้าง
ครับ
ให้คนที่เขา ได้ยิน
อืม
มาช่วยกันช่วยคุณหมอคุณพยาบาลดังนั้นผมไม่ได้ รู้สึกว่ามันเป็นคำที่ โหแย่ รุนแรงอะไรอย่างนี้ไม่เลยครับ
อืม ครับ ที่ถามเพื่อหลายคนเพราะว่าหลายคนเขารู้สึกว่าคำนี้คนที่รักคุณอะนะ คำนี้มันเป็นคำรุนแรงมากนะมันทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้านะโดยเฉพาะความตั้งใจ
โทษนะไม่เลยฮะ
อืม
อาจจะเป็นความรู้สึกของ บางคน
ครับ
อาจจะเป็นความรู้สึกของพี่เลที่มองว่าโอ้มันแรงมาก
อืม อืม
แต่สำหรับตัวผมเองแล้ว มีอีกเยอะพี่เลถ้าเราจะต้องเจ็บ
อืม ครับ
กับ ประโยคต่างๆ
อืม
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด พี่เลจะทำไหม
ทำ
ใช่ฮะผมจะทำไหม
ใช่ ทำ
ครับ
ครับ
แต่เขาจะฟังว่าเราทำทำไมเราฟังเราทำยังไงมากน้อยแค่ไหนอันนี้เป็นเรื่องของเขาแล้ว
อืม ทำเพื่อเรียกทุกคนมาด่าซึ่งก็ไม่น่าใช่
ไม่เป็นไรฮะ
ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือ
อืม
ผมมีหน้าที่ลงมือทำ
อืม
ผมมีหน้าที่ลงมือทำและมาชวนทุกคน
ครับ
ลงมือทำ
อืม
ผมพูดเยอะแล้ว
อืม
แล้วผมก็จะพูดกับรายการพี่ แล้วก็พอแล้ว
ครับ